วันนี้เขาเรียกว่าวันเสรีภาพ พระเจ้าก็ต้องการเสรีภาพเหมือนกันแต่เสรีภาพของพระเจ้าไม่เหมือนของโลกเขาของโลกเขา อิสระเสรีหมายความว่าเราทำอะไรตามอำเภอใจ อยากทำอะไรก็ทำไป แต่ทำแบบนี้มันเรียกเป็นทาสของตัณหาท่านว่า เป็นทาสของความอยาก ถ้าเป็นคนเสรีจริงๆต้องเป็นคนที่ว่าตั้งใจไว้ เราอยากจะสร้างความดีเราก็ทำได้สร้างสิ่งที่จะเป็นประโยชน์สิ่งที่จะให้ความสุขกาลนาน นั่นแหละเสรีภาพแบบนี้ มันมีความหมาย อิสระเหมือนกันถ้าเราจะว่าเราจะทำอะไรไม่ต้องแคร์คนอื่นบางคนเขาว่าใจที่เธอว่าเราเป็นคนไม่ต้องขึ้นกับใคร สร้างความชั่ว มันไม่ใช่สร้างความชั่วมันโง่เฉยๆก็ความสุขของเราถ้าหากว่าเรา ขึ้นอยู่กับความทุกข์ของคนอื่นเขาจะดูได้ได้ยังไง เขาจะต้องทำลายของเรา เรานึกถึงเขา นึกถึงความสุขของเขาด้วยแต่ว่าอิสระอีกอย่างนึงสำคัญมากก็อิสระที่ว่าเขาทำความชั่วแต่เราไม่ได้ถือว่าเป็นโอกาสที่จะสร้างความชั่วตอบ ก็ความดีของเราไม่ขึ้นกับใคร ความดีของเราก็สร้างได้เมื่อไรก็ได้ ทุกเวลาทุกสถานที่ นะถ้าใจของเราอิสระแบบนี้เป็นอิสระที่น่าสรรเสริญ เป็นอิสระแบบผู้มีปัญญา ก็ดูโลกเราทุกวันนี้ไม่น่าเป็นห่วง เดี๋ยวจะมีสงครามเดี๋ยวมีอะไรต่างๆมันดึงแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายมันดึงอีกฝ่ายหนึ่งลงดึงลงดึงลง ถ้าเราอยู่ตามเขาแล้วก็ถูกดึงลงไปด้วยแต่ถ้าหากว่าความดีของเราอิสระ เขาก็จะชั่วเราก็สร้างความดีเขาก็ดีเราก็สร้างความดี ถ้าคิดอย่างนี้ได้ เรามีสมบัติของเราที่ล้ำค่าอยู่ภายในคือความตั้งใจที่ดี ตั้งใจที่เป็นกุศล ก็พยายามรักษาไว้ ศีลของเรา สมาธิที่ความเห็นชอบของเรานั่นเป็นสมบัติของเราที่ต้อง ปกปักรักษา เพราะฉะนั้นสร้างความดีได้ทุกเวลา เขาดีกับเราเราก็ดีตอบเขาไม่ดีกับเราเราก็ยังดีตอบ เขาพ่นความชั่วมาให้เรามันก็ให้มันตกอยู่ที่พื้นเราไม่ต้องยกขึ้นมา ถ้าใครยกขึ้นมากิน เรายกขึ้นมาโยนกลับไปก็โง่ เราเป็นผู้ฉลาดเราก็ให้ความดีของเราอิสระเราจะได้สร้างความดี อิสระเสรี นั่นเป็นยอดของความอิสระในโลก